สาธิตการใช้ LoRa RF Gateway นะคะ ซึ่งอยู่ทางห้องนี้เชื่อมต่อไปกับ
LoRa RF Analog Input 2 Channel นะคะ ที่อยู่อีกห้องด้านนู้น ระยะทางประมาณ 10 เมตร เจอผนังกั้น 2 ครั้งค่ะ พิมพ์ IP address ของตัว LoRa RF Gateway นะคะ เพื่อเข้าหน้าเว็บเพจแล้วทำการตั้งค่าค่ะ ชื่อผู้ใช้ Admin Password ไม่มีนะคะ ไม่ต้องใส่ ไปที่แท็บ Setup ค่ะ เลือกโหมดนะคะ ก็คือเป็น LoRa Master Modbus TCP นะคะ ตัว LoRa Response Timeout ตั้งไว้ที่ 500 ค่ะ ตัว LoRa RF นะคะ ตัวลูกที่เราจะไปทำการติดต่อด้วยนะคะ ตั้งตัว Channel ไว้ที่ Channel 1 แล้วก็ตัวความเร็วตั้งไว้ที่ SF9 นะคะ
เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงค่าแล้วกด Save Change ต้องมาที่ System อีกครั้งนะคะ แล้วกด System Reboot เพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงค่าค่ะ ในตัวอย่างนี้เราจะใช้ Hiwell Cloud SCADA นะคะทำหน้าที่เป็น Master ในการดึงข้อมูลนะคะ จากตัว Slave ซึ่งในที่นี้ก็จะเป็นตัว LoRa RF Analog Input 2 Channel นะคะ เมื่อเขียนตัว Main Display เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเริ่มทำการ Online Simulation นะคะ ค่าที่ได้จาก Master ไปถามตัว Slave ผ่านทางคลื่น LoRa RF นะคะ ก็จะมาแสดงผลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะ